ผมอาจารย์ เฉลิมเกียรติ ตุ่นแก้วนะครับ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิต ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับซึ่งปีนี้ก็ นำนักเรียน ของนักเรียนโรงเรียนสาธิตของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายเนี่ย จำนวนทั้งหมดอยู่160 คนนะครับแล้วก็บุคลากรอีก ประมาณ30 คนเข้ามาร่วมการแข่งขันเวียงเจ้าเงาะเกมนะครับของ โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ครับสำหรับกีฬา ของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชเชียงรายที่เข้าร่วมทั้งหมดเนี่ยก็เกือบจะทุกประเภทนะฮะยกเว้น เทนนิสกับ เทเบิลเทนนิสที่เรา
ค่ะ
ไม่ได้ส่งเข้าร่วมการแข่งขันนะครับ
ค่ะ
ปกติ ได้คุยกับทางผู้ปกครองตลอดว่า กิจกรรมดีๆแบบนี้เนี่ย มันเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เด็กเขา ได้ร่วม การออกกำลังกายนอกเหนือจากการเรียนแล้วเนี่ยเพราะว่าเด็กที่มีความสุขกับการเรียนได้เนี่ยนะครับมันจะต้องมีร่างกายที่แข็งแรงด้วยนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเราไม่ได้คาดหวังในเรื่องของถ้วยเรื่องของอะไรต่างๆแต่ว่า คาดหวังในเรื่องของสุขภาพ ที่สมบูรณ์แข็งแรงของเด็กนักเรียนนะครับก็สำหรับ
ค่ะ
กีฬาทุกประเภทเนี่ยก็ถือว่าเป็นกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่ทางโรงเรียนสาธิตเนี่ย ได้ดำเนินการมาตลอดนะครับอย่างเช่นทุกวันศุกร์เนี่ย เราก็จะให้น้องๆที่ มีความถนัดในเรื่องของกีฬาประเภทต่างๆแล้วก็ มีความชอบของกีฬาแต่ละประเภทเนี่ยก็แยกย้าย เข้าไปเรียนนะครับแล้วก็เข้าไปฝึกฝนโดยมีน้องๆของเอกพลศึกษาเนี่ยเข้ามาช่วยนะครับอย่างเช่นเรื่องของฟุตบอลเรื่องของแชร์บอลอะไรต่างๆเนี่ยวันศุกร์เราก็จะมีกิจกรรมพวกนี้ให้ครับเพื่อส่งเสริมในเรื่องของ ร่างกายเขาให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงได้นะก็สิ่งที่ ได้คาดหวังอยู่ตลอดก็คือในเรื่องของรักในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับซึ่งเป็นพื้นฐานของการให้มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงที่จะเป็นพื้นฐาน
ค่ะ
ของการเรียนที่มีความสุขนะฮะ คือ มุ่งหวังเรื่องของสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ ทางโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์นะครับที่ รับเป็นเจ้าภาพของการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับก็ ขอให้น้องๆนักเรียน โรงเรียนสาธิตทุกที่เนี่ยเข้าแข่งขันอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทางเจ้าภาพอีกครั้งหนึ่งที่ให้โอกาสเด็กๆได้มี เวทีในการออกกำลังกายแล้วก็เพิ่มทักษะในเรื่องของการแข่งขันกีฬาครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับผม